สบายดีพ่อแม่พี่น้องพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศนอกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาว วาสหนา Channel พี่น้อง ก็มา เมื่อนี้ กสิมาเบิ่งร้านน้องแก้วเนาะพี่น้องอยู่บ้านลงบางแอวเนาะพี่น้องเนาะสาวาสก็บ่เคยมาจักเทื่อหรอกแต่ว่าเห็นเขาท่องใหญ่ซ่องใหญ่เขาถ่ายถ้ำลงไปพี่น้อง แบบสาวาสก็เลยอยากมาเบิ่งมาสอบถามเบิ่งว่าเพิ่นเป็นมาแบบไรเนาะพี่น้องเนาะว่าแท้หรือบ่แบบใดเนาะพี่น้องเนาะก็เฮาก็สิไปติดตามเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าเพิ่นเป็นแบบใดอยู่แบบใดเนาะพี่น้องเนาะ จันเนาะพี่น้องกับน้องพลอยเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดเทือนฮอดซ่านขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลย
มาแต่ไสมัน
นะพี่น้องเพิ่นก็อยู่อยู่บ่สาวพลอยกับ
อยู่เรือน
ลุงคนหน้าไปขึ้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สาวพลอยก็จะขึ้นตามดังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
บ่สบาย ดีขึ้นบ่
เพื่อนเพิ่นก็หูคันไหลแบบนี้พี่น้องเอ้ยสบายก็
ไปหาหมอแล้วบ่นะ
ขึ้นบ่เคยขึ้นย่านตก
โอ้ซื้อยามากิน
สบายดี
สบายดี
โอ้มากันน้องเพิ่นบ่สบายมื้อนี้
ขึ้นบ่สำบายบ่
โดย
โดย
น้องเป็นหยังเป็นไข้บ่
โดย
ไข้หวัดบ่นั้นหรือว่าจังได
โอ้ย
แบบเจ็บคอแล้วก็วินหัว
โอ
โอ้ย
้เจ็บคอวินหัวนำเนาะ
โดย
ได้ไปหาหมอแล้วบ่น้อง
บ่มีแต่กินยา
โอ้ซื้อยากินธรรมดา
โดย
โดย
ซื้อยาตามห้างเนาะ
บ่ได้ ซื้อยาตามห้างเนาะพี่น้องก็กินยาบ่ได้กวดเนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นไข้หยังเนาะพี่น้องเนาะ น้องเพิ่นก็บ่ได้ไปกวดบ่น้อง
บ่
โอ้ ก็เลยบ่ได้ไปหารับจ้างมัน
บ่
<laughs> ปกติไปหาหยังน่ะปกติแบบ
มีแต่ไปหาหน่อไม้ค่ะว่าแบบวันเสาร์วันอาทิตย์
โอ้ตอนนี้น้องเข้าโรงเรียนอยู่เนาะ
โดย
โดย
โอ้มื้อนี้ไปโรงเรียนบ่นี่ได้ไปบ่
บ่บ่ได้ไป
โอ้เป็นไข้เนาะ
โดย
กับ ขาดโรงเรียนจักมื้อนั่นน่ะ
สองมื้อนี้
โอ้ย
โอ้เพิ่นบ่สบายเนาะ
โดยบ่ทันแล้วครับบ่ทันหมู่ <laughs>
หมู่เฮียนก่อนนะติ
โดยก็บ่เป็นหยังรามวิชาเนาะ
โดยเฮาก็บ่สำบายมันก็จำเป็น
โดย
แม่น
เนาะพี่น้องเฮาก็บ่ได้ตั้งใจอยากขาด
โดย น้องเพิ่นก็บ่สบายพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสองมื้อแล้วเนาะบ่ได้เข้าโรงเรียนมื้ออื่นนี่อาจสิเข้าไล่เนาะน้องเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็เบิ่งก็
โดย
ไข้แน่แหละ
ทรงสิแข็งแรงขึ้นแล้ว <laughs> โรงเรียนไกลบ่นะ
ไกลเติบ
ไกลใช่
ขี่รถยังไปเนาะ
ย่างไปที่ก็ขี่รถนำหมู่
โดย น้องเฮียนอยู่มหยังไงเนาะ
หมู่หนึ่ง
มหนึ่ง
กำลังมหนึ่งเนาะอายุน้องเท่าไหร่นะ
13
อายุ 13 ปีพี่น้อง
13 ปี 13 ปีมหนึ่งโอ้เก่งเก่ง
13 ปี
อยู่มหนึ่งก็เก่งอยู่เด้อพี่น้อง
ตอนนั้นเราบ่ได้ไปเสังซั้นเราก็ได้ขึ้นห้องมสอง
โอ
โดย
้โดย
เพิ่นบ่ได้ไปเซ็ง
ยังบ่ได้ไปเสียงคำขึ้นไปเสียงขึ้นก็ได้มสองนะพี่น้อง
ตอนที่ว่า
เป็นสาเหตุหยังคือบ่ได้ไปเสียงเนาะ
ตอนนั้น บ่มีข้าวกิน
ติดกันก็ได้เนาะ
โดย
สาเหตุบ่มีข้าวกิน
โดยแล้วก็เลยจำเป็นออกไปหาเงินซื้อข้าว
โอ้ ก็น่าสงสารเป็นดูเพิ่นได้เพิ่นว่าได้
ครอบครัวน้องอยู่กันจักคนน่ะ
สี่คน
โอ้มีพ่อมีแม่มีแบบใดเนาะ
บ่มีแต่อ้ายคนหนึ่งแล้วก็น้องสองแล้วก็เราสี่คนพ่อแม่เราน่ะปะกันแล้ว
โอ
โดย
โอ้เพิ่นแยกทางกั้น
แยกทางกันเนาะ หาสงสารอยู่ได้อพี่น้องเอ้ยขึ้นกับน้องเฮือนขึ้นกับบ่ได้ใหญ่พี่น้อง
โอ้พ่อแม่บ่ได้อยู่ตอนนี้
โดย
อยู่เรือนเพิ่นไปนำครอบครัวใหม่บ่หรือว่าจั่งใด
โดย
พ่อแม่ก็ไปตามครอบครัวใหม่พ่อก็ไปนำครอบครัวใหม่บ่น้อง
บ่พ่อเราน่ะยังบ่ได้เอาเมียแม่นะเอาผัวแล้ว
โอ
แต่ก็คนบ้าน้เดียวกันบ่น้อง
บ่
แต่ว่าพ่อน้องอายุคนบ้านไหน
แบบเพิ่นมาอยู่ตอนนั้นนะเพิ่นอยู่หนองไฮแล้วก็ได้กันแล้วก็มาอยู่พี่
โอ้โดยโดย
โดย แล้วก็น้องนอนกันเนาะมีน้องชายบ่
โดย
อ๋อดีว่าบ่มีผู้ชายเนาะพี่น้องเฮือนเพิ่นกะบ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีแต่แม่ยิงเฮาก็สิเป็นห่วงเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่นก็แบบ
โดย แม่นอยู่ แม่นเพิ่นบ่ค่อยดี
บ่ค่อยปลอดภัยปานใดพี่น้องสำหรับน้องสาวเพิ่นก็ยังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ก็คือว่า
เพิ่นก็ยังน้อยเฮือนเพิ่นก็แบบ
ผ้ากั้นธรรมชาติเนาะธรรมดา
บ่มีความปลอดภัยประตูว่าหยังนะพี่น้องมันแบบเอาผ้ากั้นเอา
เป็นจั่งใดให้นาข้าวงามบ่ล่ะบิน
บ่ได้มีนา
โอ้บ่มีนาบ่ได้เฮ็ด
บ่
บ่ได้เฮ็ดนา
โอ้ โดยโดยโดยทางน้องเพิ่น
มีแต่ซื้อกินตลอดเนาะน้อง
โดย
สมมติว่าบ่มื้อใดบ่มีเงินซื้อกินได้น้องเฮ็ดอะไร
ต้องอดคันบ่มีทางไปหา
ต้องอด ก็มีอยู่บ่มื้ออดนี่ลูก
โดย
มี
โอ้อดกันเบิดทั้งสี่
โดย
โดย
ก็นอนหลับอยู่ว่าอดมีมื้ออด
การนอนบ่หลับ <laughs> บ่ได้กินข้าว
โอ้ค่อย พอหิวเนาะนั่นเนาะ
คิดอยู่ได้น้องเนาะ
โอ้ก็น่าสงสารเห็นดูเพิ่นได้สาวาเด้ยน้องพลอยเอ้ย
โดยโดย
เนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็มื้ออดมื้อ
สงสารกันอยู่เนาะพี่น้อง
ได้กินเนาะถ้าว่าหาได้ก็ได้กินเนาะน้องเนาะ
โดย
โดย
โดย เพราะว่าเพิ่นบ่มีไร่มีนาเนาะตอนนี้ปัจจุบันก็ซื้อเอาบ่ลูกข้าว
บ่แบบทาง YouTube เพิ่นเอามาให้ตั้งแต่ยามนั้นนาแต่มันทันได้เบิด
โอ้
โดยเพิ่นก็กินบ่หลายคนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยอัน
โดยยังบ่เบิดเนาะ โดยโดย ก็กินก็
นานเบิด
ยอมๆไว้แล้วเนาะย้านเบิดเนาะ
โดย
ก็บ่ได้กินแบบเดชะสะซายได้เบิ่งเนาะ <laughs> เพราะว่าถ้าเราเฮ็ดมาลายชะชายไปก็คือสิเบิดไวเนาะน้องเนาะ
โดย
โอ้จังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นเนาะ
โดยเป็นกำลังใจให้น้องเด้อน้องเด้อ
เพราะว่าให้น้องสู้ๆ
โดย
ให้สู้ๆต่อไป
ต่อไป ขอให้เรียนจบสูงๆจบมาแล้วอยากเป็นหยังลูกอยากเป็นจบเรียนมาแล้ว
ให้เรียนเก่ง
บ่ได้อยากเป็นหยังมีแต่อยากเรียนแล้วก็อยากไปหาเงิน
โอ้ โอ้
โดย
แปลว่าให้งานมันก็สิหาง่ายเนาะถ้าน้องเรียนจบขึ้น
โดย
ให้เรียนจบเฮาเป็นหนังสือเฮาก็เฮ็ดหยังก็ได้เนาะน้องเนาะ
มาเนาะ โดย
โดย
ถ้าบ่เป็นหนังสือคือว่าได้พี่น้องสมัยนี้เฮาต้องเป็นหนังสือเฮ็ดหยังก็ต้องเป็นหนังสือบ่เป็นหนังสือเฮาก็
โดยโดย
บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ทางน้องเพิ่นก็อยากเป็นพนักงานธรรมชาติเนาะธรรมดาเนาะแบบทั่วๆไปเนาะน้องเนาะ
โดย
โอ้ถ้ามาหากินแบบ อันนี้ก็มันก็สิง่ายขึ้นคือว่าแหละเพราะว่าถ้าเป็นหนังสือเนาะถ้าเราเรียนจบสูงมาหน่อยหนึงเนาะ
โดย
โดย
ก็ความคิดของเราก็มันก็สิได้ขึ้น
โดย
ซะ
แต่น้องนุ่งน้องน่ะเฮียนเบิดทุกคนอยู่บ่
บ่
มีแต่น้องในเฮียนบ่
โดย
แบบมีน้องอยู่บ่น้องน่ะน้อง มีคือว่าเป็นลูกหลาบ่เป็นอะไร
มี น้องชายมี น้องนะผู้ชายนะสองคน
โอ้
แม่
น้องผู้ชาย
มีแต่เฮาผู้
ยิงสอง
จ้ะ
หญิงคนเดียวนะอยู่ใน
โอ้ก็มีอ้ายคนหนึ่งโดย
อ๋อ มีอ้ายมีน้องสองเนาะแล้วก็แม่ยิงคนหนึ่ง ก็สงสารคนเยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นแม่ยิงน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม โดยทางน้องผู้ชายยังบ่ได้เข้าโรงเรียนจักคนเนาะได้จักปีอะน้องผู้ชาย
ผู้หนึ่ง10ผู้หนึ่งนะ6
โอ้
ผู้10แล้วยังบ่ทันเข้าบ่
โดย แต่ตามจริงก็เข้าไล่เบิดสองแล้วเนาะ
เขาได้เบิ่แล้วเนาะพี่น้อง
เพราะว่าน้องนั่นก็6อายุ6ปีแล้ว
แต่ว่ามันสาเหตุขึ้นกับบ่มีเงินค้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะมันทุกข์ยากจนนี่แหละมันก็เลยบ่ได้เข้าโรงเรียน
แม่น บ่มีเงิน โดย
ขณะสงสารเอ็นดูคนอยู่ได้พี่น้อง
น้องแก้วนี่คือเข้าโรงเรียนมีผู้ส่งเสริมบ่หรือว่าจั่งใดลูก
เฮาก็มีผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝาก้เงินมาให้เข้าโรงเรียนแล้วก็เงินเก็บเฮาแน่นะ
โอ โอ้โดย
โดย
เวลาน้องไปหาหนุนหานี่ขายได้เนาะก็เก็บไว้ก็โฮมไว้นำ
โดย โดย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ยังเก็บจักโคมได้พี่น้องเอ้ย
น้องแก้วเพิ่น แม่น
เพราะว่าเฮาถ้าโฮมบัดเวลาเฮาเป็นมาใช่แล้วเนาะน้องเฮาสิถ้าผู้อื่นมาซอยก็บ่ได้เนาะ
โดย
แม่น
เฮาก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเนาะพี่น้องบางทีเฮาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย
โดย โอ้วันอาทิตย์วันเสาร์นี่น้องก็ไปหาหน่อไม้ขุดจิโร่ไปบ่ล่ะ
ไป
โอ
ถ้าฝนต้กนะบ่ได้ไปแบบวัน
คำได้มาได้ก็ไปขายใช่น้อง
หลอกขายแถวบ้านเจอกับหอย้ขายแถวหนทาง
โอ โดย
โดย
เนาะขายเนาะแถวบ้าน
เพิ่นก็บ่ได้ไปขายไกลดอกขายอยู่แถวบ้าน
ขายแต่บนทางนำ
โดย
ก็ถือว่าความคิดดีน้องเนาะเพราะว่าก้าวหน้าขึ้นไปเบิ่งกันน่ะ
ก็ โดย
น้องเพิ่นคิด หาโน่นหานี่
คือเพิ่นก็เป็นคนคนหนึ่งเนาะที่ลุมันเนาะ
ตลอดเนาะ โดยเป็นคนคนหนึ่งที่ดุมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลุมันแฮง
ไฟฟ้ามันยังมีบ่ลูกน้ำเพื่อนบ่มีเลยบ่ได้ใช้เลย
บ่ เลย
โอ้ โดยไฟฟ้ามันก็ยังบ่มี ไอ้พวกไหลน้ำเด้ลูกไหลน้ำ
ต่อนำไปเฒ่า
โอ้ตอนนั้นไม่เท่า
น้ำก็ใส่น้ำไม่เท่าติละ
บ่แบบมีสากนะเพิ่นมาถังให้แล้ว แต่ต่อนำแม่เฒ่า
โดย
โอ
ไฟนะ
้โดยไฟเนี่ยก็ใช้ไหลอยู่น้ำของตัวเอง
โดย โดย
ใส่ไหลในสร้างตัวเองเนาะ ต่อไฟนั้นไม่เท่า
เลยเพิ่นมาทางสากให้
อืม โดย
แล้วเพิ่นถามว่าต่อไฟใส่ก็บอกว่าเพิ่นแม่เฒ่า
เพราะว่า
ทาง พ่อแม่ได้ลูกเพิ่นติดต่อมาหรือว่าเพิ่นไป
บ่
บ่มีเลยบ่ได้ติดต่อมาเลย
เลย
โอ้ไปเลยเนาะพ่อก็บ่ติดต่อ
ลูกเพิ่นก็ตั้งสี่คนเพิ่นก็ยังบ่ติดต่อเนาะเพิ่นคือบ่คิดเป็นห่วงเนาะ
โดย ก็ เพิ่นมีครอบครัวอยู่ฝั่งไทยบ่หรือว่าจั่งใด
บ่
อยู่ลาวเรานี่
แถวเวียง
โอ้ โดย เพิ่นก็คือว่าได้เพิ่นก็สิพออยู่พอกินของเพิ่นนั่นเนาะพอได้แต่กินคือว่าแหละเนาะเพิ่นก็เนาะ
โดย
ก็สิปล่อยให้น้องแก้วแล้วก็กับน้องก็อยู่ธรรมชาติตามลำพังแบบอยู่นำชาวบ้านชาวช่องไปซะเนาะ
โดย
อืม
แบบผมมีไผแบบผู้ใหญ่เนาะให้อันนั้นเนาะเพิ่นก็อยู่ตามพี่ตามน้องเพิ่นซื่อๆ
แม่น โดย ก็ถือว่าน้องนี่ก็ถือว่าเก่งอยู่ มันก็
เก่งได้น้อยน้อยซ้ำนี่เพิ่นก็ยังอัน
อืม
คิดไล่ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยคือเพิ่นก็จักหาจักหยังแล้วเนาะ
แม่นจักหาจักหยังเพราะว่าทางน้องยังน้อยผู้น้อยๆนั่นก็ช่วงสิเอา หาเงินให้เนาะ
เวลาอันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำมันหนึ่งอยู่ใช่พี่น้อง
เรานี่แหละหาเงินให้เนาะน้องแก้วนี่ล่ะเบิ่ง
หนึ่งในตาราง
โอ
หนึ่งอยู่ตารางเนาะเวลาขึ้นหนึ่งข้าวฝนตกฝนดินก็ต้องได้ลงหนึ่งอยู่ตารางเนาะพี่น้องเนาะ
้
เพราะว่ามันบ่ทางเทิงมันบ่มีเฮือนครัวได้พี่น้อง
ถ้าเฮ็ดไปมันก็ยังมันหอมนี่ <laughs> เนาะ
ไปกับห้องบ่มีเลินมีซ้ำนี่บ่น้องเดินนะ
เลย
มีแต่ปูเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะเดินกับมันแคบเนาะมีไกลมีแต่กำแพงหัวกั้น
อืม โดย อันนี้ก็เป็นเฮือนโบราณหน่อยหนึงเนาะ โอ
โดย้
เอา ผ้ามันพี่น้องผ้าม่านน่ะ
ประมาณกั้นเนาะพี่น้องเนาะ
กั้นเนาะ เวลาฝนตกเปียกว่าล่ะนี่สระ
เปียก
โอ้ เปียกเนาะ
เพิ่นก็อยู่ลำบากหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะนะน้องเพิ่นก็เป็นแม่ยิงเนาะพี่น้องเนาะอยู่แบบบ่มีประตูอันนี้มันก็ลำบากเลยพี่น้อง
เพราะว่า ไอ้ข้างหลังมันก็จะเอาไม้จากเนาะ ผ้าไม้จากนี่ก็ถือว่า บ่ดีปานใดผ้าไม้จาก
ถ้าคือฝนตกนี่ก็คือสิลำบาก
มันออกแล้วค่ะ
โอ้
เลยเนาะ
ออกบ่
ออก
ออกแผ่นหนึ่งผ้า
โดย
โอ
ยัง้แต่มันออกเขาตอกทางหนึ่งมันออกแล้วทางหนึ่ง
โอ้ โดย ออกข้างหนึ่งไปพี่น้องไงเพราะว่าผ้าเพิ่นก็ บ่ค่อยดีว่าซั่นมันเก่าแฮงเนาะ
โดย
อันนี้ก็เป็นเฮือนโบราณพ่อพี่น้องไง เก่าก่อหลายปีแล้วเฮือนหลังนี้เนาะ
โอ้ย
ตั้งแต่สมัยพ่อแม่น้องแก้วเฮ็ดไว้พ่อพี่น้องเอ้ย ไฟฟ้าก็ยังบ่มีเฮือนน้องเนาะ รถถีบมันยังก็ยังบ่มีบ่รู้ของเจ้า
บ่
ยังบ่มีหยังเลยเนาะ
ยังบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นกาจักไผสิมาสร้างให้ขึ้นเนาะก็มีแต่เด็กน้อยอยู่กันเองเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นมีแต่เด็กน้อยต้องว่าอาศัย น้องแก้วเนาะเป็นผู้ใหญ่แหน่น้อยหนึงเนาะ
โดย
เพราะว่าทั้งอ้ายเพิ่นก็เป็นผู้ชาย
โดย
ก็ยังบ่มีเมียบ่ อ้ายเจ้าน่ะ ยังบ่มีครอบครัวอยู่ ยังน้อยอยู่บ่
ใหญ่
ประมาณ
30
โอ้30 ปีแต่ยังบ่มีครอบครัวเนาะ
โดย
โอ้
โดย
โดย
จะได้ลาน้องแก้วเมื่อบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้ล่ำลาน้องเพียงสำนี้ก็ตาเฮาก็มีน้ำจิตน้ำใจให้น้องนิดๆหน่อยๆนะน้องเนาะอาน้อง
ก่อนเฮาสิจากสิลาเพิ่นก็เฮาก็
ขอบใจ
เอ้ยก็มีบ่หลายน้องเอ้ยอ่ะ
มีน้ำจิตน้ำใจให้เพิ่นเล็กน้อยเนาะ
เอ้ยขอลาเมื่อก่อนเด้อน้องเด้อสบายดีน้อง
โดย
สบายดี
โดยสบายดีกับ
โอเคพี่น้อง
น้องเพิ่นอ้ายเพิ่นเนาะ
ขึ้นเฮาได้ถามน้องแก้วเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จะได้เดินทางกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะแต่น้องแก้วเพิ่นก็อินดูสงสารได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องแก้วก็อยู่แบบกับอ้าย กับน้องสองคนเนาะพี่น้องกับน้องแก้วก็เป็นแม่ยิ่งคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะเฮือนเพิ่นก็น่าเป็นห่วงได้พี่น้องนอนมีแต่แบบ
พี่น้องเนาะ
มันบ่มีพัน
จังใดเนาะ
ประตูนะพี่น้องน้องเพิ่นก็เป็นแม่ยิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็เป็น
เอง
เป็นห่วงเพิ่นอยู่ได้พี่น้อง
ของพ่อแม่เพิ่นก็แยกทางกันเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า
พ่อแม่เพิ่นก็ได้แยกทางกันแต่
ตามภาษาพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย
ยังน้อยๆพวกกันก็บ่ได้มาเบิ่งนะลูกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องก็อยู่ตามลำพังเฮามามื้อนี้น้องแก้วเพิ่นก็บ่สำบายพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้น้องพรก็สิจบไปเพียงเท่านี้เนาะก็สิ
เฮาก็ได้มาถามเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลาย ถ้าผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าใจบุญทั้งหลายก็อยากซอยเหลือขึ้นก็ซอยมาได้เนาะทั้งช่องสาวาสนา Channel ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
โอเคเนาะคือน้องพรก็ได้สอบถามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะคือเพิ่นก็คืออยู่กันเองเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าครอบครัวเพิ่นก็แยกทางกันเนาะพี่น้องเนาะ
สาวาสนา สิเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า สาวาสก็สิได้
ก็ถือว่าเป็นครอบ
ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้ได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ ค่ะ ขอ FC ทุกท่านได้ขอบใจเด้อ FC ที่ติดตามสาวาสแต่ต้นจนจบเนาะ
โอเคเนาะคือน้องพรก็ได้สอบถามเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าสาวาสเว้าผิดพลาดประการอะไรก็ขอโทษขออภัยเนาะ
คือเพิ่น
FC เนาะสาวาสก็ยังเว้า สันทันทั่วๆอยู่พี่น้องเลยสาวาสก็ยังเว้าบ่เข้มแข็งบ่ได้พี่น้องเลย
เนาะพี่น้องเนาะคือน้องพรก็ได้สอบถามเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะคือเพิ่นก็อยู่กันีเองเนาะเพราะว่า
โอเคเพื่อนพี่น้องก็ขอคำบากาวว่าสบายด พี่น้อง
ครอบครัว